นี่เป็นภาพวัดเทวราชกุญชรเมื่อ 54 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ที่วัดแห่งนี้นะครับ จะมีโรงเรียนการช่างสตรีโชติเวชตั้งอยู่ด้วยครับ ป้ายชื่อโรงเรียนก็จะอยู่ที่กำแพงรั้ววัดนั่นแหละครับ วันนี้ผมจะพาย้อนกลับไปดูบริเวณหน้าวัดเทวราชกุญชรนะครับ บริเวณหน้าโรงเรียนการช่างสตรีโชติเวชนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นเป็นตลาดนะครับ แล้วก็มีหนังของปาสออัศริยจินดา เรื่องนี้แหละครับ เรื่องต้อยติ่ง เข้าไปใช้บริเวณตลาดแล้วก็แถวหน้าวัดเทวราชกุญชรครับ แล้วก็หน้าโรงเรียนนะครับ มีอยู่ฉากหนึ่งนะครับ เข้าไปถ่ายในวัดด้วยนะครับ แต่ว่า เช็คดูแล้วนั้นเป็นฉากที่จัดตั้งขึ้นมาเองนะครับ ก็เลยไม่ตัดมาให้ดูนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณที่อยู่หน้าโรงเรียนนะครับ เป็นตลาดนะครับ ตัวละครก็จะมีคุณพิสมัยนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ คุณโคนหมอผีนะครับ แล้วก็คุณสีเทานะครับ นี่ก็คุณ วิไลวรรณวัฒนพานิชนะครับ นี่คุณประจวบเรื่องยำดีนะครับ เดินเข้ามานะครับ มาจีบแม่ของคุณพิสมัยนะครับ ก็คือคุณวิไลวรรณนะครับ สมัยเมื่อปี 2512 นั้น ในบริเวณวัด เทวราชกุญชร วรวิหารนะครับ จะมีโรงเรียนก็คือโรงเรียนการช่างสตรีโชติเวชนะครับ ผู้ที่ก่อตั้งก็คือ นายต่วนโชติเวชนะครับ ต่อมาโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตโชติเวชนะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะติดอยู่กับ ทางตลาดทางเทเวศนะครับ ตรงป้ายรถเมล์ที่เทเวศนะครับ และต่อมานะครับสุดท้ายครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตโชติเวชนะครับ ส่วนถ้าจะเข้าวัดเทวราชกุญชรนะครับ ก็ต้องเข้าตรงถนนที่ติดกับหอสมุดแห่งชาตินะครับ ตรงเข้าไปนะครับ แต่ว่าที่ให้ดูนี้ก็คือนู่นแหละครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวอาคารโรงเรียนนะครับ ก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายในตัวโรงเรียนโดยตรงนะครับ แต่ว่าถ่ายที่หน้าโรงเรียนนะครับ มีรถเมล์จอดอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นภาพเก่านะครับ เมื่อปี 2512 นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ รถเมล์นะครับที่อยู่ด้านหลังและตัวอาคารนะครับ ก็คงจะเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ ของโรงเรียน การช่างสตรีโชติเวชนะครับ หรือว่าปัจจุบันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตโชติเวชนะครับสำหรับหนังเรื่องต้อยติ่งนะครับ เรื่องนี้นะครับเราเคยถ่ายในช่อง YouTube ช่องนี้ไปแล้วนะครับ ก็เป็น 16 มม.นะครับ ช่วยกันพากย์เสียงนะครับ ก็ ถ้าอยากจะดูแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็คลิกดูนะครับ พิมพ์ชื่อหนังเรื่องต้อยติ่งนะครับ ก็จะเจออยู่ใน ช่องนี้แหละครับ หนังเรื่องนี้นั้นเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังคาเท่นะครับ เมื่อวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน ปี 2012 นะครับ แล้วนี้ก็เป็นฉากที่กำลังจะ เรียกว่าออกจากตลาดนะครับจะกลับบ้านนะครับเดี๋ยว คนที่แสดงเป็นพ่อในเรื่องก็คือคุณชนะศรีอุบลนะครับก็จะเป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับมารับครอบครัวนะครับเมียก็คือคุณวิไลวรรณ ลูกสาวก็คือคุณพิสมัยนะครับนี่ครับรถแท็กซี่ของคุณชนะศรีอุบลนะครับ เข้ามาแล้วนะครับคุณโขนหมอผีแบกตู้นะครับคุณสีเทา หาบนะครับก็พากันไปที่รถนะครับ และนี่ก็คือ อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับที่หนังไทยเรื่องต้อยติ่งนะครับหรือว่าที่เคยมีหนังไทยนั้นไปถ่ายนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายในโรงเรียนนะครับถ่ายหน้าโรงเรียนนะครับทำให้ได้เห็นภาพในอดีตของโรงเรียนการช่างสตรี โชติเวชนะครับอยู่แถวแถววัด เทวราชกุญชรนะครับอยู่แถวแถวเทเวศนั่นแหละครับ เราควรจะดีใจที่แม่เราอายุขนาดนี้แฟนเก่ายังตามมาจีบ
พ่อนี่ก็เสียว
หรือว่าไม่จริง
<laughs> ถ้าเข้ามาอีกพ่อเจอเขาพ่อจะว่ายังไง
เราก็ลืมเรื่องเก่าแล้วก็ญาติดีกับเขานะสิ
เอ๊ะ ถ้าเขาเกี้ยวแม่อีกล่ะ
ก็ต้องเป็นไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยให้เขาเกี้ยวไป
ถ้าเขาขอก็คงยกให้
ถ้าแม่เขาเต็มใจ พ่อก็